สวัสดีครับวันนี้พามาดู power bank นะครับนี้แบตหมดเร็วนะครับ ผมจะพารื้อดูว่ามันรื้อได้ไหม น่าจะเป็นรุ่นนี้มันจะชาร์จ เอาโทรศัพท์วางชาร์จได้นะครับ ใช้แป๊บๆเดียวแบตมันก็หมดแล้ว จะลองรื้อดูว่า มันจะพอเปลี่ยน แบตได้ไหม อ่าแก๊กแล้วครับ ทุกวันนี้ก็ไม่ค่อยทำเป็นแบบน็อตแล้วนะครับทำเป็นแบบสลักหรืออะไรเขาเรียกอะไรอ่ะ ใส่แล้วประกบล็อกเลย อืม อ่า โอ้ถ้าเขาทำอย่างดีเลยนะครับ มันแนบสนิทเลย เป็นเนื้อเดียวกับเนี่ย เป็นเนื้อเดียวกับตัวเคสเลย ผมรื้อออกนี่ก็น่าจะแบบไม่เห็นร่อง แทบไม่เห็นร่องเลยนะครับ ไม่เห็นร่องประกบเลย ฝั่งนี้ก็น่าจะออกกันนะ ดูฝั่งนี้ครับ ลองไล่ฝั่งนี้ดู แล้วก็งัดตัวนี้ไว้นะครับ เดี๋ยวมันประกบลงกับคืน วันนี้ก็ทำเป็นแบบสลักแล้วนะครับเขาเรียกอะไรแล้วเนาะ ไม่ใช่น็อต ต้องเอาหัวแบนๆจริงๆนะครับ ถึงจะงัดได้เพราะมันสนิทเลย อืม ออกแล้วครับ ตัวนี้เป็นไวเลสนะครับ ด้านบน นี่แบตเตอรี่ เดี๋ยวเราต้องรื้อแผ่นตัว นี้ออกก่อนนะครับ แล้วเราก็จะ แบตเตอรี่นี้ แปดพัน มิลลิแอมป์นะครับ เดี๋ยวแผ่นตัวนี้เอาไว้ด้วย ดูดิชาร์จสองด้านเลยล่ะ ก้อนใหญ่อยู่นะครับ นี่ก็เป็นไวเลสชาร์จ อีกอันหนึ่งนะครับ แปดพัน มิลลิแอมป์ ถ้าเราแพ็ค ก้อนนี้ลงไปได้ไหม แต่จะปิดไม่ได้ มันใส่ก้อนนี้ไม่ได้นะครับ เนื้อที่ไม่พอ แบตเตอรี่แบบแพ็คตัวนี้มาใหม่นะครับ จึงจะเปลี่ยนได้ เพราะพื้นที่ใส่แบตตัวนี้กลับมาไม่ได้นะครับ แบตตัวนี้น่าจะเสื่อมแล้วแหละครับ คลิปนี้ก็พามารื้อแล้วก็วิเคราะห์นะครับว่า อาการ แบตเตอรี่ก็ทรงดีอยู่นะครับ ทีนี้เราก็เดี๋ยวก็ไปสั่งตัวนี้มาใหม่นะครับ ก็เป็นอันใช้ได้แล้ว เดี๋ยวก็จะมีอีกคลิปหนึ่งนะครับ เวลา เปลี่ยนใส่สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ